สวัสดีครับ ผมนายธนากร นุกูลโรจน์นะครับ เป็นนักศึกษาเทคโนโลยี MULTIMEDIA นะครับ ได้ไปฝึกงานที่บริษัทโต๊ะกลมจำกัดนะครับ ตำแหน่ง Editor แล้วก็ live stream นะครับ งานที่ผมได้รับมอบหมายเนี่ยนะครับ เป็นการตัดต่อวิดีทัศน์ แล้วก็คุมเรื่องเสียงเกี่ยวกับระบบ live stream นะครับ และเป็น staff คอยช่วยเหลือหน้างานอีเวนต์ด้วยครับ นี่จะเป็นบรรยากาศในออฟฟิศที่ผมทำงานนะครับ แล้วก็ผลงานจะมีดังนี้ครับ ตัดวิดีทัศน์เพื่อเป็น reference ให้แก่หัวหน้า ตัดวิดีทัศน์เพื่อขึ้นจอ แอล อี ดี สำหรับการแสดง ตัดไฮไลท์งานอีเวนต์ต่างๆ เพื่อสรุปงาน
ว่าในวันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกันกับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ
บายว่าเฮ้ยทำไม body language หรือว่าภาษากายมันถึงสำคัญ
ทรายนะคะ
โนนี่ค่ะ
Live Streaming เซตฉากและไฟ ดูแลเรื่องเสียงพร้อมทั้งกดเอฟเฟกต์
ผมผมอันนั้นให้ให้พี่ขึ้นมาได้ อ๋อแล้วถ่ายถูกก็ถ่ายใช่ไหม ถ่ายให้ถ่ายให้น่ารักอยู่ในไอจีมีรูปอยู่ในไอจี ได้ภาพวิวด้วยได้วิวไปด้วย
เหลือแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทครับ
รับไปเลยคูปอง หนึ่งร้อย บาท ในไลฟ์นี้เท่านั้น
แถม Lazada ยังมีคูปองนะ ครับ on top ให้อีกเท่าไหร่ครับอุ่นโอ๊ต
On top สามสิบ บาท
จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ย้ำว่าในไลฟ์นี้เท่านั้น เอาตรงๆเลยนะว่าใครที่
จากเพราะมันอร่อยหลายคนจะตอบแบบนี้ แต่วันนี้อยากจะบอกเลยว่าเพราะเขามีพรีไบโอติกจะไม่ได้มาแค่เรื่องของความอร่อย แต่เข้าไปเพื่อมีการปรับนะคะสมดุลระบบสมดุลระบบขับถ่ายภายในร่างกายทำให้ระบบขับถ่ายเราทำงานเป็นปกติมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นอย่างที่ได้บอกลูกค้า
และนี่ก็คือผลงานส่วนหนึ่งของผมนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆโต๊ะกลมที่มอบประสบการณ์ดีๆให้ผมนะครับ ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ